อาทีนี้นะคะไปแลกการแข่งเรือยาวว่าพี่เบาเกลียงค่ะไปที่ชุมพรนะคะตอนนี้เห็นว่าเขาก็เตรียมที่จะเปิดศึกเรือยาวชิงจ้าวสายน้ำค่ะขึ้นโค่นชิงธงคลองในหลวงหัววังพนังตักค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้อาคารแปดเหลี่ยมโครงการพัฒนาพื้นที่น่องใหญ่ตามพระราชดำริค่ะได้มีการจัดแถลงข่าวนะคะการจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีขึ้นโค่นชิงธงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเทศบาลตำบลนาชะอังเทศบาลเมืองชุมพรสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรแล้วก็ทททชุมพรก็รวมกันแถลงข่าวค่ะภายในงานค่ะมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่และก็สื่อมวลชนเนี่ยเข้าร่วมโดยในปีนี้เขาได้จัดกำหนดการแข่งขันค่ะระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่กันยายนนี้นะที่คลองในหลวงหัววังพนังตักตำบลนาชะอังอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระองค์ได้ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ผ่านมูลนิธิชัยพัฒนาให้กับกรมชลประทานได้ดำเนินการขุดคลองในหลวงหัววังพนังตักค่ะแล้วก็แก้ไขปัญหาอุทกภัยในตัวเมืองของจังหวัดชุมพรอย่างยั่งยืนและก็ทรงส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมกีฬาของไทยค่ะ
อืม ครับโดยปีนี้อบจชุมพรนะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณรับพระราชทานถ้วยรางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างขวัตวรคัตติยราชนารีนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับแก่การแข่งขันเรือยาวประเพณีเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ที่เข้าแข่งขันกิจกรรมภายในงานมีการแข่งขันเรือยาวขึ้นก้นชิงธงชิงถ้วยพระราชทานนะครับมีสี่ประเภทเรือยาวสามสิบสองฝีพายผู้ ผู้นำสามสิบสองฝีพายทั่วไปแล้วก็สิบหกฝีพายทั่วไปแปดฝีพายนอกจากนี้ยังมีนิทรรศการพระราชกรณียกิจนะครับพร้อมกับกิจกรรมสร้างซีซั่นประกวดขบวนแห่เฉลิมพระเกียรติประกวดกองเชียร์และก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดในการแข่งขันเรือยาวได้ทาง เฟซบุ๊ก ของอบจชุมพร เฟซบุ๊ก ของไทยลองโบ๊ทนะครับตลอดทั้งสี่วันอีกด้วยนะครับอบึดจำบึดเราเคยไปทำรายการเล่นข้าวสัญจรที่นี่ด้วยครับน้องยิงออมื
อ มนะคะ
ในรายการแข่งเรือยาวรายการนี้แหละ
นุกเป็นนุกกับขุดพักนี่แหละนะ
โอ้นุกนะครับนะนุกมากเลยคลองวัววังพนังตักครับ
อืม ค่ะ